สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องของโอ้ ขอโทษพี่น้อง มาแล้วพี่น้องพ่อหวันลาวพัฒนาพ่อหวัน วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้า วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ากันยาสองห้าหกแปดที่เป็นงวดสุดท้ายที่ปาดเนาะพี่น้องเนาะที่เป็นงวดสุดท้ายเนาะ งวดสุดท้ายของเดือนกันยา อย่าเปิดประเทศมาเกินกี่ปีเริ่มใหม่วันที่หนึ่ง วันพุธที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่หนึ่ง เออวันพุธที่หนึ่ง เมื่องวดวันที่ยี่สิบเก้านี่พี่เป็นงวดสุดท้ายแล้วพี่น้อง อันนี้ของวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้า ขีไปเริ่มวันที่หนึ่งตุลา วันที่ยี่วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้านี่ขีเป็นงวดสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่นี่มันออกไหมพี่น้อง เลขบน เก้าห้าแปด สองตัวบนก็คือห้าแปดสองตัวล่างนี่ก็คือ หกเก้าเนาะพี่น้องเนาะหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อหกเก้าเด้อ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ เป็นจังไดพี่น้องเฮา เป็นจังไดถามข่าวถามข่าวนะคือมีอิมซิมแท้ โชคหมานใดกันบ่เนาะกับพ่อหวันเฮานี่เนาะ เข้าบนล่างตรงๆเลยไปเบิ่งคลิปย้อนหลังในเด้อพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งคลิปย้อนหลังให้ในเด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังให้แน่เข้าบนล่างตรงๆเลย เลขวิ่งกับมาบนมาล่างจับคู่กับเข้าบนล่าง ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังให้ในเด้อพี่น้องเด้อว่ามัน ของแท้หรือของปลอมพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ เข้าห้าแปดตรงๆหกเก้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นใดพี่น้องได้บ่หมานบ่ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคหมานกับพ่อหวันได้อพี่น้องเด้อ กะอย่าลืม แบ่งปันน้ำใจค่ากาแฟเพิ่นแหน่พี่น้องค่าสมุดดินสอเพิ่นแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เข้าบนล่างตรงๆป่านนี้จักสิว่าจังใดแล้ว เอา ถ้าพี่น้องสนใจก็ ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นสนใจทักมาเด้ถ้าอยากแบ่งปันน้ำใจให้เพิ่นว่า เพิ่นพ่อวันนี่ เพิ่นบ่แม่นคน แถวอุดรสกลเด้พี่น้อง เพราะว่าโทรไปถามเพิ่นน่ะเนาะมันบ่มีเบอร์ดอกแต่ว่ามีไลน์เพิ่น เพิ่นอยู่สุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอยู่สุรินทร์เด้ ขั้นจำบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจ หรือว่าอยากแบ่งปันน้ำใจให้เพื่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแอดก็สิส่งไปอีกทอดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว อันนี้เป็นของเพชรพารวยนี่ ก็สิส่งไปเล่าอีกทอดหนึ่ง เพื่อพี่น้องเฮาอยากแบ่งปันน้ำใจค่าสมุดดินสอหรือว่าค่ากาแฟเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แคปหน้าจอเอาโซ่โดนบ่ได้เด้ โซ่โดนบ่ได้ได้ผิดกฎ แคปหน้าจอเอา วันจันทร์ วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้า หมดสุดท้ายแล้ว หมดสุดท้ายของเดือนแล้ว เพิ่นส่งมาให้เมื่อคืนนี่เด้ ส่งปึ๊บลงปั๊บ ที่บ่เคยดองเด้อพี่น้องเด้อ ทุกอาจารย์ทุกสำนักที่ส่งมาให้นี่ที่บ่เคยดอง เพิ่นส่งมาให้ปึ๊บก็สิลงให้ปั๊บเลย แล้วก็สิบ่ดองไว้คือหน่อไม้ส้มเด้ วิ่ง บนล่าง โอ้เก่าเก่าก็งามอยู่ดิพี่น้อง เก่าก็น่าอยู่เด้ พ่อเพิ่นเน้นศูนย์ บ่ได้เอา เน้นศูนย์พี่น้อง บ่ได้เบิ่งอันนี้ อืมเก้าห้าเอาขึ้นมามาขึ้นมาตัวเก่า เก้าห้า เก้าหกนี่แหละก็คิดว่ามาตัวเก่าเก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า นี่แหละพี่น้อง เลขแบบนี้ล่ะ เขาคือเขาหลุดคือหลุดนี่จัดง่ายพี่น้อง หลักเก้าหลักศูนย์เลขมันเป็นหลักมัน จัดง่าย ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวหนังสือก็ได้เอาเอาคือเก่า บ่บ่แก้ไขเอาไปเลยปล่อยไปเลย เลขสามตัวโอ้ เอ้า งวดที่แล้วเพิ่นเอาหลักสี่เป็นหลักร้อย มันบ่มาเนาะพี่น้องเพราะว่าเก้ามันเป็นหลักร้อยวะ งวดที่แล้วเพิ่นเอาหลักสี่เป็นหลักร้อยงวดนี้เอาสามเป็นหลักร้อย สาม สามเก้าห้า งวดที่แล้วสี่หลักร้อยบ่เข้า งวดนี้สามหลักร้อย อันนี้ตัวเน้นได้พี่น้องเด้อ อันนี้ตัวเน้น ตัวเน้น ตัวเน้น เพิ่นเน้นให้สามคู่ เอาพี่น้องวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ากันยาสองห้าหกแปดลาวพ่อหวัน บนล่างวิ่งเก้ากับศูนย์เพิ่นเน้นศูนย์ล่องเก้า เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด เลขสามตัวในสามเก้าห้า สามศูนย์ห้า เพิ่นเน้นเก้าห้าแล้วก็ศูนย์ห้าศูนย์หกเพิ่นเน้นให้สามคู่คือเก่า เนี่ยจะมีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งนำ ของเมื่อคืนนี่ เข้าตัวเน้นพร้อมบนล่างบนล่างเข้าตัวเน้นพร้อม เข้าตรงๆพร้อมเลยล่ะ แต่ว่าเฮาก็กลับตัวให้นำเด้อพี่น้องเด้อบางงวดก็เข้าตัวกลับ ของพ่อวันนี่ นะ แคปหน้าจอตามนี้ครับผมธรรมะกระจัดตะคัดกระพัน ขอบคุญขอบคุณพ่อวันหลายๆเอาโชคหมานกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม